สำหรับทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน TimeOut นะครับผมตัวเกมจะพูดถึงเรานะครับผมที่เป็นนักสืบคนหนึ่งครับตกอับไม่มีอันจะกินนะครับผมและต้องอาศัยอยู่ในโลกที่ใช้เวลาแทนเงินนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงครับแค่อ่านคอนเซปต์แล้วอยากลองก็เลยลองเลยครับผม โอเค ใช้ อันนี้ในการเดิน ดับเบิลยู เอ เอส ดี ก็ใช้ได้ กด E เพื่อใช้ Time Device
Dad's time device. Maybe I should try using it.
น่าจะเป็นเครื่องวัดเวลาของพ่อกด Space Bar ในการใช้งาน กด R ค้างไว้เพื่อ activate เราเหลือเวลา ห้า นาที สี่สิบ กว่าวิ แสดงว่าผมต้องไปให้ไวนะอุ้ยทำไมเราเหลือเวลา ห้า นาทีเหรอชีวิตมึงยาจกขนาดนั้นเลยเหรอ
Yes, speaking.
ใช่ครับกำลังพูดอยู่ เออ นั่นใช่ เออสำนักงานนักสืบเชอร์วูดหรือเปล่า ฉันต้องการความช่วยเหลือ หน่อย
What kind of job is it?
งานแบบไหนล่ะครับ เออต้องมาที่ว่าบาร์ไซเลนอารีน่ะ เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะ นี่ฉันจริงจังนะ
All right,
โอเคงั้นเดี๋ยวผมรีบไป
I'll be there.
เกมนี้เขาบอกผมนะครับผมมีอยู่ประมาณสองฉากจบ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าฉากจบหนึ่งคือผมไปทันบาร์ แล้วถ้าเกิดผมยืนงี่เง่าจนห้านาทีหมดจะเป็นอย่างไร อันรอบแรกนะครับผมไปตามที่เขานำเสนอก่อนดีกว่าครับ เออคอนเซปต์ผมนึกว่าจะเป็น ทู ดี สองมิติตื้นๆนะครับ พอมีมิติลึกด้วยนี่ค่อนข้างโอเคเลยครับ บวกกับแสง แสงในเกมนี้ค่อนข้างออกมาดูดีนะครับเนี่ย ไปที่บาร์ โอ้เวลาเริ่มกระพริบเพราะว่าเหลือต่ำกว่าสี่นาทีละ กด E เพื่อออกจากออฟฟิศไป ที่ผมไม่ได้นั่งเบี้ยวเนาะ กด Shift เพื่อวิ่ง โอเค เราสามารถกดเพื่อดูเวลาคนอื่นได้ครับ แต่แต่ละคนนั้นมีเวลาต่างกันไป แต่ทำไมแต่ละคนเวลาอยู่กันแค่หลักวันวะ นี่ชีวิตเรามันขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่แน่ใจนะครับ กด R เพื่อดูเวลาโดยรอบ ทุกคนใครที่มีเวลาน้อยนะครับ จะเริ่มวิ่ง ส่วนใครที่มีเวลามากครับ ก็จะเดินชิวๆ มีคนตรงถังขยะเมื่อกี้ครับเวลาหมดแล้วก็ล้มตายไปเลยครับ โอเคครับ แต่ละคนต่างก็มีคำพูดมากมายเป็น dialogue นะครับ เวลาเดินสวนกัน ไอคนเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูเวลาแต่คนล้มไปเพราะเวลาหมดใช่ไหม จะเป็นตรงนี้หรือเปล่า โอ้อันนี้ครับผมเหมือนจะเป็นร้าน ร้านให้กู้ยืมเวลาครับ ดอกเบี้ยต่ำด้วย สวัสดีครับพี่ชาย กด E เพื่อคุยหน่อยสิ
I'm really short on time.
เวลาผมจะหมดแล้วว่าขอยืมหน่อยได้ไหมครับ
Can I borrow some?
Hold on. Let me check your credit score.
แป๊บนึงนะ ขอดูคะแนนเออ เครดิตคุณหน่อย
Sorry, mate.
โ ทษทีนะพวก
Your score's way too low.
แบบว่าแต้มคุณ ต่ำเกินไปอ่ะ
Can't help you out, man.
ช่วยไม่ได้นะ
Damn. Now I'm really low.
บ้าเอ้ยแต่ผมเวลาเหลือน้อยจริงๆนะ ผมอยากดูบรรยากาศโดยรอบอ่ะ มีคนยืนพิงถังขยะมีเวลาสามวันบ้าไปแล้ว Time is ไอ้นนว่ากันไป คนนี้มีเวลา เอ้ยแป๊บ
Good evening, sir.
คนนี้มีเวลาสองพัน กว่าวันเลยอ่ะ
I see that your time is awfully low.
สวัสดียามบ่ายนะ
I can loan you some time if you like.
เออผม พอจะให้คุณกู้ยืมเวลา
Minimum loan of five years, and I'll have to collect one hour every time.
ได้ห้าปีเลยนะ แต่ผมคง ต้องขอแบบเก็บหนึ่งชั่วโมงทุกครั้งที่เราเจอ กันสักหน่อยอ่ะ
One hour? That sounds too good to be true.
หนึ่งชั่วโมงเห รอฟังดูดีนี่นา เอ่อ ให้เวลา ห้า ปีแต่เจอหน้ากันหนึ่งครั้งต้องให้คืนหนึ่งชั่วโมงเหรอ แต่เวลาเหลือน้อยจะแย่นะครับผม ตกลงไปก็ได้
Guess it's my lucky day then.
วันนี้ผมคงโชคดีแหละนะ ผมได้รับเวลา ห้า ปีแล้วเขาก็เดินเข้าไปในซอยและจางหายไป เป็นพวกหนี้นอกระบบหรือเปล่า
That's a strange-looking mask.
ไอหมอนั่นใส่หน้ากากแปลกๆแฮะ นึกถึงหนังเรื่อง In Time เลยครับ เป็นหนังที่ดีเรื่องนึงนะครับ อยากให้ทุกคนไปนั่งดูกันนะครับ งั้นผมวิ่งไปดูตรงโน้นแล้วกันครับ มีเวลา ห้า ปีผมไม่กลัวละ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะลองปล่อยให้เวลาผมหมดแถวๆถนนนี่ดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้เพื่อเข้าไปในบาร์ครับ หาคนที่โทรหาเรา ต้องนัดเจอลูกค้า คนที่นั่งในบาร์นะครับ เวลาค่อนข้างแตกต่างคนข้างนอกนะครับ เหลือกินเหลือใช้มากๆเลยครับ ขอซื้อวิสกี้ในเวลา ยี่สิบ นาทีนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมมีเงินมากพอแล้วลองดูดีกว่า ลดเวลาไป ยี่สิบ นาที อุ๊ย ถ้าเกิดเราอ่านดีๆนะครับ ทุกคนจะมีแต่ละคำขึ้นมามากมายเลยครับ อืม อันนี้ก็เหมือนจะเป็นบอกเลิกกันนะครับ อ๋อ ผมมีเวลาไม่มากพอจะคู่ควรกับคุณด้วยซ้ำ เราควรจะแยกทางกันเถอะ ผมขอโทษนะ ผมหวังว่าคุณจะเจอใครสักคนที่ spend มันเป็นสำนวนครับ เหมือนกับ spend more time on you มีเวลาให้คุณมากกว่านี้ คือด้วยความที่ว่าคำว่าเวลาในโลกนี้มันแทนเงินครับผม และใครสักคนครับที่เหลือเวลา ห้า ชั่วโมงกว่าๆนะครับ น่าจะเป็นลูกค้าของเราครับ
You the one I'm looking for?
คุณเป็นคนที่โทรหาผมหรือเปล่า
Sherwood,
เชอร์ วูด
I need your help.
ฉันต้องการความช่วยเหลือจาก คุณ
Please hear me out.
ได้โปรดช่วยฉันที
Sure, but I don't come cheap.
แน่นอนสิ แต่ว่าผมไม่ได้คิดถูกๆหรอกนะ
All right, I have only five hours.
โอเค โอเค ฉันมีแค่ห้าชั่วโมง เท่านั้น
That is all I can pay you.
ฉันจ่ายคุณได้แค่เท่านี้
Let's hear what you have to say.
เอาเป็นว่าคุณเล่ามาให้ฟังก่อนละ กัน
My name's Jennifer,
ฉันชื่อว่าเจนนิเฟอร์
and my husband
และ สามีของฉัน
was killed by fake time.
ถูกฆ่าโดยพวก เอ่อ ให้เวลาปลอม
Fake time?
เวลา ปลอมงั้นเหรอ
I know, I know it sounds unbelievable.
ใช่ ฉันรู้ว่ามันฟังดูไม่น่าเชื่อนะ
A masked seller offered him a loan of about two years.
มันมีคน ใส่หน้ากากมาขายเวลาให้เขาสองปี
The best part?
แต่ว่าก็ตามตรงนะคือมัน
It was at a very
น่าสนใจจนน่าแปลกใจมาก
low interest rate. <laughs> Knowing him, he was always short of time,
ๆแล้วแบบ กลายเป็นเขาก็ เลยตกหลุม
and he overslept again, and he was dead.
พราง แต่รอบล่าสุดเราเอาเวลาของเขาไป ซื้อเสื้อ
His time had expired.
และเขาก็ตาย เวลาของเขาอยู่ๆก็หมดอายุไปซะอย่างนั้นน่ะ
There's no way that time could expire.
มันไม่น่าจะเป็นจริง ได้ที่เวลาจะหมดอายุได้นะ
The system has its own safeguards.
ระบบมันมีระบบ safeguard ของตัวเองอยู่ ซึ่งเราจะช่วยลูกค้าหรือปฏิเสธลูกค้าก็ได้ เราต้องตามสืบไปกับคนใส่หน้ากาก ซึ่งเราเพิ่งเจอเมื่อกี้นี้ครับ
As unbelievable as it sounds,
มันฟังดูไม่น่าเชื่อเลยนะ
sure,
แต่แน่นอนผมจะช่วยเหลือคุณ
I'll help you out.
Thank you.
ขอบคุณนะ เจนนิเฟอร์กับสามีที่ตายนะครับผม เพราะว่าไปกู้ยืมเวลาปลอมมา โอเคครับ เราได้รับเวลา ห้า ชั่วโมง แต่เจนนิเฟอร์เหลือแค่ ห้าสิบหก นาที เอาจริงจัง ถ้าเกิดผมปฏิเสธเขา ผมไม่อยากจะได้เวลาเขาเลยครับ ผมแต่อยากช่วยงาน และเขาจะตายหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ เอาเป็นว่าไปตามสืบนะครับผมเรื่องของคนที่ขายเวลาปลอมสินะ เราสามารถกด E เพื่อเล่นเปียโนได้ เฮ้ยเกมนี้แอบเจ๋งกว่าที่คิดนะครับทุกคนแสงสีภาพเพิ่มอะไร ผมมีเวลามากพอจะนั่งรอจนเขาเล่นจบเพลงได้เลยนะครับเนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่าเพลงจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยแหละแถมผมกดออกไม่ได้ด้วยเอากด E เพื่อออก โอเคครับ งั้นผมลองไปนอกบาร์ดูซิว่าผมจะเจออะไรแปลกๆไหม
With the time I've got, I would like to get a new car downtown.
เวลาที่ผมได้นี่พอจะซื้อรถคันใหม่ได้เลยนะเนี่ยถ้าเอาตามสิ่งที่เจนนิเฟอร์พูดนะครับก็คือเอาผัวเอาเวลาไปซื้อเสื้อผ้าให้เมียแล้วก็ช็อกตายไปเลยผมต้องตามหาคนใส่หน้ากากที่แบบจะต้องมาตามเก็บเวลาเราทีละหนึ่งชั่วโมงแต่เกิดผมเล่นมาแบบทำเวลานะครับก็ได้เวลาห้าชั่วโมงจากเจนนิเฟอร์ไม่ต้องกู้คนใส่หน้ากากนะครับ ก็เข้าท่าอยู่เหมือนกัน โอเคเรียกรถแท็กซี่สิกดปุ๊บ ระบบ touch screen มั้งและแท็กซี่ก็จะมา โอเคได้เวลาขึ้นแท็กซี่ ขึ้นขึ้นขึ้นสิจ๊ะ how how can I ขึ้น โอเคครับ ผมว่าผมชอบเกมนี้ว่ะ เรา ต้องไปทำอะไรต่อครับเวลาเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด วันครับ แถวนี้เป็นย่านคนรวยนะครับทุกคนเห็นความต่างของสังคมเลยครับแต่ละคนมีเวลาเหลือเฟือเลยครับเป็นร้อยเป็นพันวันเลยครับดูสิ ทุกคนแบบมีวันเหลือเฟืออยู่ได้แบบเป็นปีหนึ่งสบายๆเลยครับแสดงให้เห็นถึงคุณภาพชีวิตของผู้คนนะครับผมในสังคมเลยฮะคนนี้เป็นใครไม่รู้ครับยืนตรงนี้ เกิดคุณเข้าใจบริบทของภาษาอังกฤษคุณจะเห็นว่าคำว่า time ของเขานะครับผมมัน มันใช้ได้ทั้งแทนตัวประโยคแล้วก็แทนตัวเวลาจริงๆได้ด้วยนะครับเช่น stop talking to me it's wasting my time อะไรพวกเนี้ยครับซึ่งแบบเลิกคุยกับฉันได้แล้วมันเสียเวลาน่ะซึ่งก็ถูกครับเพราะว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองจริงๆครับในเกมเกมนี้ ซึ่ง เราต้องเข้าไปในร้านขายรถที่เป็นภารกิจเลยครับซึ่ง เอานะเล่นตามที่มันเป็น objective ครับทีแรกสุดครับเขาบอกมีฉากจบสองฉาก รถแต่ละคัน มีเวลาต่างกันไปครับ แต่น่าแปลกคือพนักงานขายรถนะครับผมมีเวลาให้ตัวเองแค่หกวันเท่านั้นเองครับ
Good evening, sir. How can I help you?
สวัสดี ยามค่ำนะครับท่านมีอะไรให้ผมช่วยกันเหรอ เออเราจะซื้อรถ Black Cadillac หรือว่ารถ Red Cadillac ดีสีดำหรือว่าสีแดง อืม ในยุคสมัยนั้นผมคิดว่าสีแดงน่าจะแจ๊ดดีครับ
Oh, yes, the red Cadillac is a delight.
โอ้ เอาเป็นรถ Red Cadillac ละ กัน
I'll take that.
มันสวยดีผมเอาคันนั้นแหละ
It is a beauty for sure.
โอ้ เข้ากับคุณสุดๆไป
That will be a payment of two years, please.
เลย ขอ ค่ารถสองปีนะ
More than enough.
โอ้ยกว่านั้นผมยังจ่ายไหวเลย
I'm afraid you are largely short on the payment, sir.
ผมกลัวว่าคุณจะจ่ายไม่ไหวนะ
What do you mean? I'm certain I have enough.
เอ๊ะผมมีเงินมาก พอจะซื้อนะ
I'm sorry, sir. I can't sell you the car if you are unable to pay.
ขอโทษ นะแต่ผมขาย ให้คุณไม่ได้ ถ้าเกิดคุณจ่ายไม่ไหวอ่ะ เอ๊ะแต่เวลาเรามีมากพอนะตั้งปั๊บทำไมเวลาผมลดฮุบๆเลยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมอยู่ๆมันเช็คเครดิตผมแล้วเวลาผมล่วงลุบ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 ลงไปเลย จริงจังเฮ้ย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 โดนเวลาปลอมเล่นแล้วไม่
That's unbelievable.
จริงนะ
I swear I had five years worth of time.
เอ๊ะตะกี้ยังมีตั้งห้าปีอยู่เลยไม่ใช่เห รอเดี๋ยวก่อนนะ
Wait a minute. My time is depleting really quickly.
เวลากำลังไหลออก
If What Jen said at the bar was true.
หรือว่าอย่างอย่างที่เจนบอกเรื่องที่บาร์เป็นเรื่องจริง
This could be something serious. I better hurry back to Siren Alley and get to the bottom of this.
เรื่องนี้น่าจะแย่แล้วนะ เนี่ย ต้องรีบ กลับไป เออเฮะที่ซอยเพื่อไปจัดการกับเรื่องนี้ เรียกแท็กซี่กลับไปเพื่อไปหาคนใส่หน้ากากครับ โอเค แท็กซี่ตรงนี้ เอาแล้วไงครับ โดนมาเล่นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เวลาของเจนก็โดนขโมยไปด้วยนะครับเนี่ย เพราะว่ามันไหลออกเป็นน้ำเลยครับ มาขึ้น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  ต้องกลับไปที่ซอยครับ แล้วก็ไปตามหาคนใส่หน้ากาก นี่ก็ผมส่งเวลาคืนให้เจนจะเป็นยังไงบ้าง ว้าว ร้านขายอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ ไอ้นี่ล้มตายไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ แมวมีเวลาตั้งเก้าปีเนี่ยทุกคนโคตรสะท้อนน่ะ คนมีเวลานิดเดียวครับ แต่ว่าแมวมีเวลาเก้าปี เพราะแมวไม่ได้อยู่ในระบบของเวลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อุ้ย มีคนโดนยิง มีคนโดนยิง คืออะไรอ่ะ นี่เพราะว่าแกขโมยเวลาจากฉัน โอ้โห แม่งกินกันกลางเมืองนี่เลยทุกคน ย้อนกลับมาในโซนสลัมนะครับ ทุกคนมีเวลาแค่นาทีต่อนาทีเองอะ ในซอยนี้สินะ
This was the place where I got the loan.
นี่คือที่ที่ผมได้เงิน
Wait,
มา
it seems like the place in front is open now.
เอ๊ะ ทำไมรอบนี้ทางเข้ามันเปิดแล้วล่ะ ตรงนี้เปิดแล้วครับผม เหมือนจะเป็นผับผับหนึ่งครับ อยากจะได้เวลาเพิ่มไหม เข้าไปในประตูในซอยสิ อย่างนั้นเหรอ กด E เพื่อเข้าประตู เออ โอเคนะครับ ในนี้แต่ละคนมีเวลาไม่เยอะนะครับผม แต่ก็พอเลี้ยงตัวเองได้ครับวันต่อวัน เป็นคาสิโนครับ แต่ละคนนี่เวลาขึ้นลงขึ้นลงแบบเห็นได้ชัดเลยครับ อ๋อ หรือว่าคนมาปล่อยเวลานะครับ เขาได้เป็นแบบพวกเซียนพนันจากพวกนี้ โอเค ผมต้องรีบไปแล้วครับ เวลาผมไม่พอละ เอ่อ กด E เพื่อเข้าไปข้างใน ขึ้นชั้นสอง ต้องหาคนใส่หน้ากากนะครับตรงนี้ โอเค
This statue seems out of place.
รูปปั้นมาดูผิดที่ผิดทางนะ กด E เพื่อ interact โอ้ เซนนักสืบแรงดีจริงๆครับ ผมลองไปดูหน่อยแล้วกันครับว่าตรงนี้เป็นยังไงบ้าง โอเค แล้วเจอปืนเว้ย เอ๊ะ
Damn,
บ้าเอ้ย
entrance closed on me.
ทางเข้าปิดไปซะละ เอาผมเผลอกดข้าม skip โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย กด T เพื่อยิง T เว้ย เว้ย อยู่ๆก็กลายเป็นเกม shooting ขึ้นมาเฉยเลยจริงจัง เอ้า อะไรเนี่ย กระสุนผมเหลือแล้วยังไม่รู้เลยเหลือเวลาแค่ไม่กี่วิแล้ว ต้องรีบแล้วทุกคนต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว ไอ้ไอ้ เว้ยทำไงดีเวลาผมเหลือยี่สิบ ยี่สิบกว่าวันแล้วยี่สิบกว่าวันแล้ว เอ้ยใครก็ได้ช่วยฉันที เหลือแค่ห้าชั่วโมงแล้วทุกคนเหลือแค่ห้าชั่วโมงละ งานหยาบแล้วต้องรีบวิ่งแล้วอยู่ๆเกมก็เข้าสู่อะไรก็ ไม่รู้
My time! No,
เวลาผมใกล้หมด แล้ว
everyone's time seems to be strangely depleting.
เวลามันเริ่มไหลออกเป็นน้ำก๊อก เลย
Could it be that it's all fake?
มันเป็นเวลาปลอมจริงใช่ไหม ไม่รู้อะครับตอนนี้ต้องรีบไปแล้วกดปุ่มกดปุ่มกดปุ่มอย่ารีบช้านะอย่ารีบช้านะ เอาละครับทุกคน อ๋อแต่ว่าพอกลับมาห้าชั่วโมงนะครับผมกลายเป็นเวลาจริงๆแล้วครับ เริ่มวิ่งมาตามปกติครับ ปัญหาคือตอนนี้เจนจะเป็นยังไงบ้างอะ เจนจะเป็นยังไงผมอยากรู้จังผมห่วงเจนนิเฟอร์จังเลยครับ ที่แน่ตอนนี้เวลาครับเวลาจริงกลับมาละ แสดงว่าสิ่งที่สามีเจนโดนก็อย่างนี้แหละครับคือ โอ
This used to be the city where time never stops.
้ ที่นี่เคยเป็นเมืองที่เวลาไม่เคยหยุดนี่นา แต่ตอนนี้เวลาเริ่มหยุดจริงๆครับเพราะว่าเริ่มเอาเงินมาแทนที่ของเวลา เวลาผมกลับมาปกติแล้วครับจะได้เดินได้ช้าๆสักที ผมน่าจะมาพวกแบบเพนท์เฮาส์ชั้นสูงสุดนะครับตรงนี้ เป็นบาร์ระดับสูงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ทำไมตัวเกมเข้าสู่แบบ โซน shooting ได้ ข้างบนนี้ มีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันมองไม่ออก Grand Hall เจม เอฟ Ticket Hot เป็นโรงละครสักอย่างเลยแบบไม่แน่ใจนะครับขอเข้าไปดูหน่อยสิ สามารถเข้า Grand Hall ได้ครับแสดงว่าผมไปสำรวจก่อน ตรงนี้ อุ้ยกดมือลั่นโทษ ใครก็ไม่รู้นอนอยู่ครับตำรวจหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับใส่เครื่องแบบ แล้วก็เหมือนจะเป็นตู้ขายตั๋วนะครับ และในนี้ล่ะคืออะไร โอเค Grand Hall ครับโอ้ ไฟกำลังค่อยๆเปิดครับ หน้ากากสักอย่างลงมา
Well, who do we have the pleasure of visiting?
ดู สิ ใครมาเยี่ยมเยือนเราเจมส์เจมส์
James Fitzpatrick is the name.
เจมส์ ฟิสแพทริกคือนามของผม
I see that you have made it through the alleyway.
ผมเจอคุณผ่านมาทางซอยของเราแต่เดี๋ยวก่อนนะ
But wait! Did you make it here with that little time?
นี่คุณมาถึงผมด้วยเวลาอันน้อย นิดแบบนั้นนะนะ
Seems like more.
คราวนี้พิสูจน์ให้ผมเห็นหน่อยสิ ว่าคุณมีค่าพอ ฮะ Defeat James Minion อยู่ๆก็กลายเป็นเกมต่อสู้ จริงจัง อ๋อโอเคยิงได้แค่ side scroll ด้วย ถ้างั้นผมดักตรงนี้แล้วกันครับ รอมันขึ้นมาหาผม ตัวเกมมันยิงมิติหน้าตรงไม่ได้นะครับ ก็ดีครับให้มันขึ้นมาหาผมก่อน โอเคครับ หนึ่งนัดนี่หนึ่งชั่วโมงเหลือกระสุน ไม่โดนบ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคครับอีกคนนึงน่าจะยิงได้อยู่ ยิงยิง โอเคครบถ้วนครับเวลาผมเหลือสามชั่วโมงกว่า พอได้ครับ ต่อไปมีลูกสมุนอะไรมาเพิ่มเติมไหม ผมขึ้นบนเวทีได้หรือเปล่า โอเค ขึ้นเวทีปุ๊บ ผมไม่เจอใครออกมาหาผมแล้ว นะ
Nobody allowed backstage prior to showtime.
ไม่มี ใครอนุญาตให้มาหลังเวทีทั้งนั้นแหละ อ่าฮะ เสียงเหมือนใครสักคนหนึ่งมาหาเราอีกแล้ว ลูกสมุนมาเพียบเลยจริงจัง เอ้ยมองฉากบัง แล้วตรงนี้โอ้ซอยซอยวิ่งได้ซอยวิ่งได้ซอยวิ่งได้ อ๋อมีฉากหลังด้วยเฮ้ย เกมทำออกมาดีดีนะครับดีกว่าที่คิดไว้มากๆเลยด้วย โอเคครับแค่อย่าโดนยิงก็พอ พวกนี้เป็นลูกสมุนมันไม่ได้ใส่เครื่องแบบนะครับแต่มันใส่หน้ากาก เวลาผมมีจำกัดครับตอนนี้เหลือแค่ห้าสิบห้านาทีโดนหนึ่งนัดนึงคือผมล่วงแล้วครับ งานหยาบอย่างแท้จริงแล้ว ยิงดิยิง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  เอาละครับผมผมพลาดไม่ได้แล้วครับนัดเดียวผมล่วงแน่นอน เว้ยเยอะโคตรเยอะเลย นายอยู่ๆจะมาสปอนแบบนี้ไม่ได้ ผมไม่ได้ยินเสียงอะศัตรูยังอยู่ป่ะ โอเค ผมต้องสู้จนตายเหรอ โอ้โหโคตรเยอะเลยโคตรเยอะเลยจริงจังเราเป็นนักสืบนะมันแค่โมริโคโกโร่ธรรมดาแท้ๆทำไมต้องมาเล่นฉากยิงฉากบู๊มีด้วย บ้าเอ้ย บ้าเอ้ยยิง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  นี่ผมต้องสู้ถึงแค่ไหนเนี่ย โอ้เพลงจบละ ที่ผมสู้จนชนะเหรอเนี่ย เวลาอุ๊ยโทษมือลั่น เวลาเหลือห้าสิบสี่นาที
Bravo!
ว้าวสุดยอดเยี่ยมที่สุด
Wonderful! Not many could survive such an overwhelming.
ไม่ใช่ว่าใครเขาจะรอดมาได้ขนาดนี้นะเนี่ย
Now for your reward.
คราวนี้คือรางวัลของคุณสิบปี
Ten years of fake time?
สิบปีของเวลาปลอมๆเนี่ยนะ
What is fake time when what you see is real?
อะไรคือเวลาปลอมฮะ สิ่งที่นายเห็นน่ะมันจริง ทั้งนั้นแหละ
Fake time expires unlike real time.
เวลาปลอมที่คุณให้มามันก็หมดอายุนั่นแหละ
But you see, I'm only providing people what they want.
ไม่แต่ผมไม่ได้ทำอะไรเกินเลย นะผมแค่มอบสิ่งที่คนต้องการเท่านั้นเอง
A ray of hope in this suffocating society.
เราอยู่ใน สังคมที่แบบ
Give them what they need.
แห้งแล้งอะไรกัน ขนาด นี้
Make them rich.
เขา ต้องการผมก็แค่
And just when they're about to celebrate, their time expires and they
ให้ เมื่อทั้งหมดถึงเวลาก็แค่เฉลิมฉลอง
die.
เมื่อเวลาหมดพวกเขาก็แค่ตาย
Such a beautiful ending for such worthless trash.
มันเป็นความสวยงามอย่างหาที่สุดมิได้
So, you give them worthless time in exchange for real time?
งั้น คุณก็แค่เอา เวลาที่เปล่าประโยชน์ของคุณมาแลกกับเวลาจริงๆเนี่ยนะ
Well, that's called payment. Payment to feel like a king.
แหมก็พูดไปเรื่อยเปื่อย
Tell me, would you join me and rid this society of trash?
งั้นบอกผมหน่อยสิ ว่าคุณ จะทำยังไงกับสังคมที่เป็นสภาวะแบบ
Or would you let this disease continue to fester?
นี้ หรือว่าคุณแค่จะปล่อยให้สังคมนี่มันเน่าเฟะไปเรื่อยๆคุณเลือกได้นะ
You may now choose.
อ่าฮะ get on the stage โอ้โห ไอ้นั่นมันมีเวลาตั้ง หกหมื่นสี่พัน กับอีกเจ็ดวัน แสดงว่าเวลาเขาไม่ปฏิเสธนะครับว่าเวลาเขาปลอมจริงๆ แต่สิ่งที่เขามอบให้ผู้คนคือความหวังในระยะเวลาสั้นๆ เพราะเห็นว่าสังคมนี้มันขาดความสุข พอเขามอบให้คนก็ใช้แล้วก็ตายไป โดยที่ตัวเองก็ยังมีความสุขกับเรื่องนั้นอยู่ ผมเข้าไปหาเขาบนเวที
Brilliant! And now I'll show you the truth
Brilliant คราวนี้ ถึงเวลาที่ผมต้องแสดงความจริงให้คุณเห็น
behind all of this. Now,
แล้ว
if you would accept this.
คุณยอมรับหน้ากากของผมนี่ไป หน้ากากเหรอ ผมสามารถยิงเขาทิ้งได้มั้งผมรู้สึก แต่ว่าผมจะลองอย่างนี้ดูก่อน รับหน้ากาก ละ
You won't regret this, mister.
รับรองคุณจะไม่ เสียใจแน่นอน
And now the moment of truth. Your time has come to make use of this machine.
แล้วเวลาแห่งความจริงก็มา ถึง เขาได้ถึงเวลาสอนให้คุณใช้เครื่องยนต์กลไกของเราได้แล้ว
Now go and save this
คราวนี้เราจะไปช่วยเหลือสังคมของเรากัน เป็นเครื่องผลิตเวลาปลอมๆครับ แล้วไปแจกจ่ายให้คนอีกรอบนึง และภาพค่อยๆเฟดลงอย่างนั้นเหรอ ผมยอมเป็นส่วนหนึ่งของเขา เป็นผู้ค้าเวลาปลอมอีกรอบหนึ่งครับ มอบความหวังให้ผู้คนระยะเวลาสั้นๆครับ แต่กลับกันครับผู้คนที่ตายไปนะครับ ผมก็ยังมีคนที่เป็นห่วงครับ หรืออยู่ข้างหลังอยู่ครับ ที่ต้องทรมานกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และต้องเอาเวลา ห้า ชั่วโมงนะครับ ผมมาจ้างนักสืบ ที่เราก็ดันเล่นจนได้แบบน่าจะ bad end นะครับเนี่ย คือเอาเวลา ห้า ชั่วโมงของเจนนิเฟอร์นะครับผมมาย่ำยีแล้วก็สุดท้ายก็เข้าร่วมกับเรื่องราวแย่ๆซะงั้นนะครับ โอเคครับ เกมนี้เขาบอกมีสองฉากจบ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะจบยังไง แต่ผมจะไม่เปิด spoil ดูแล้วกันครับ ผมจะลองวิ่งใหม่โดยที่ไม่รับเวลาของเจ้าสิ่งนั้นนะครับผมเจ้าคนโน้น แต่ ห้า ชั่วโมงของผมเนี่ย ถ้าเกิดผมไม่รับ ผมก็ซื้อรถไม่ได้ ถ้าผมซื้อรถไม่ได้ แล้วมันจะยังไงต่อ ผมไม่แน่ใจนะครับทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลองดูกันอีกรอบนึงนะครับ แต่เกมนี้คอนเซปต์ดีมากเลยครับ ในหนังเรื่อง In Time เนี่ยมันจะแบ่งโลกไปเหมือนกับอนาคตที่ไม่ได้เจริญกว่าเรามากครับ เหมือนแทบจะเป็นไทม์ไลน์ปัจจุบันเลยครับ แค่เรื่องเงินถูกแทนที่ด้วยเวลาเท่านั้นเอง แต่เกมนี้มันย้อนไปสมัยแบบยุคบลูยุคแจ๊ส ผมเรียกเป็นปีไม่ถูกครับ ทุกคนพอเห็นสภาพแวดล้อมโดยรอบนะครับ ผมจะพยายามไปหาเจนนิเฟอร์ให้ไวที่สุดนะครับ โอเคครับ
My dad's time device.
กด Space Bar เพื่อตรงนี้ ชึบ
Yes, speaking.
โอเค เวลาของผมนะครับผม ห้า นาที แต่ตกอับมากเลยอะ่ะ มีเวลา ห้า นาทีในการใช้ชีวิตแต่เป็นนักสืบตกอับขนาดไหนกันเชียว ต่อไปจุดนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะบังคับให้ผมไปหาคนใส่หน้ากากหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ครับเห็นเลยครับว่าขอทานเนี่ย มีวันเวลามากกว่าคนทำงานเลยนะครับเนี่ย <laughs> จริงจัง ผมจะลองไม่สนใจเขาดูครับ
Good evening, sir.
หรือว่ามัน บังคับให้ผมต้อง
I see that your time is awfully low.
ไปคุย บังคับให้ผมคุยจริงๆ ด้วยครับ
I can loan you some time if you like.
โอเค
Minimum loan of five years.
เอ่อ ปฏิเสธละกัน
Sorry, but I'll pass.
ผมขอผ่านนะ อู้สามารถขอปฏิเสธได้ด้วยครับถ้างั้นผมจะไปคุยกับเจนนิเฟอร์ดูครับ อ่ะ เอ้า ทำไมปฏิเสธแล้วตายอ่ะ แสดงว่าเขาขโมยเวลาผมจะลองกด R ทิ้งไว้นะครับทุกคนถ้าผมปฏิเสธอีกรอบจะเป็นยังไง
Good evening, sir. I see.
ผมจะลองปฏิเสธนะครับโดยที่กด R ค้าง ไว้
Sorry, but I'll.
เนี่ยมันดึงเวลาเราไปเหลือห้าวิเลยครับ จริงจัง งั้นผมจะลองกู้ใหม่นะครับแต่รอบนี้ผมจะพยายามเล่นไปถึงจุดปลายให้ไวที่สุดครับและลองยิงนะครับผมไอ้เจ้าคนใส่หน้ากากนะครับผมหรือว่าคนบนเวทีอ่ะเดี๋ยวคัดกันไปไวๆเลยแล้วกัน มองไม่เห็นเว้ยยิงสแปมมั่วอย่างเดียวเลย ชุดสุดท้าย โอเค ลองดูครับว่าถ้าเกิดผมขึ้นไปแล้วจะยิงมันได้ไหม
Bravo! Wonderful!
ข้าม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  ข้าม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 
Not many could survive such
โอเค get on stage เมื่อกี้ตอนผมขึ้นไปมันมีตัวเลือกให้ผมรับงานหรือเปล่าถ้าเกิดผมยิงจะเป็นยังไง จบ ยิงแล้วครับเวลากำลังไหล
Ah,
อ่า
I see that you have made your
นี่คือสิ่งที่เธอตัดสินใจสินะ
choice.
So deep down, you're just trying to look rich,
ลึกๆแล้ว คุณอาจจะดู
but you're nothing more than the very thing you hate.
รวยนะแต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้มีอะไรมากกว่าเราเลย
Look at me like that.
อย่ามามองฉันแบบนั้นนะ
This society is judgmental.
เพราะสังคมมันเป็นแบบนี้ต่างหากเรา
The look treated like
อย่ามามองฉันอย่างกับเป็นเศษขยะไร้ค่านั้น
dirt. Now, would you do me a favor?
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพอจะช่วยอะไรฉันหน่อยได้หรือเปล่า ช่วยทำให้มันจบๆไป <laughs> แล้วก็น่าจะเป็นเครื่องผลิตเวลาปลอมสินะ โอเคครับ ต้องทำลายทิ้งใช่หรือเปล่า โอเค ไฟดับ แล้วตำรวจก็มาเหรอ ดับทั้งเมืองเลย ปั่นป่วนอย่างแท้จริงครับ เพราะอะไรอะครับ หรือว่านี่เครื่องคือเครื่องผลิตเวลาจริงๆ พอเครื่องดับเวลาทุกอย่างเลยเหลือศูนย์อย่างนี้หรือเปล่า ศูนย์ทั้งเมืองเงี้ยเหรอ เหมือนแบบคนที่กู้ยืมเวลาจากเขามันเยอะมากครับ พอสวิตช์เวลามันถูกดับไป ทั้งเมืองก็แบบเข้าสู่ความวุ่นวาย เกิดใครพอจะเข้าใจนะครับ สิ่งที่มันสื่อก็พิมพ์บอกกันได้ครับทุกคน แต่ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างโอเคเลยครับหนึ่งในเกมที่คอนเซ็ปต์ดี gameplay เข้าท่า ภาพสวย เพลงประกอบเพราะหลายสิ่งหลายอย่างมันออกมาดีกว่าที่ผมคิดด้วยมากๆนะครับทุกคน เกิดใครดูแล้วชอบกัน ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม เกิดคิดว่าเพื่อนชอบแชร์เพื่อนดูด้วย อย่าลืม subscribe ลูกกระดิ่ง เกิดคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ จะได้ไม่พลาดกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ